แต่งกล้วยไข่ช่วงอายุ 4 เดือนไปถึง 5 เดือนครับ ก็การแต่งจะแต่งหน่อออกทั้งหมดเลยครับ จะยังไม่ไว้หน่อครับ ครับ เพื่อที่เราจะให้ต้นเขาอวบแล้วก็สมบูรณ์โตเต็มที่ครับ จะได้กล้วยเครือใหญ่นะครับ ส่วนใบครับ มาดูใบต่อครับ ใบก็จะแต่งเฉพาะใบที่เสียที่ลายแบบนี้นะครับ ครับ การตัดใบครับ ตัดให้ชิดลำต้นเลยครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ใบเสียนะครับ ใบลายนะครับ ตัดให้ชิดแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราตัดใบแล้วดูนะครับว่ากล้วยเราสมบูรณ์ไหม ถ้ากล้วยเราสมบูรณ์ก็จะมีใบที่เหลือจากที่เราตัดแล้วอย่างน้อยก็ 9 ใบนะครับ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับ ไม่รวมยอดครับ ก็จะมี 1 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ อย่างน้อย 9 ใบนะครับ 10 ใบได้ยิ่งดีเลยครับ ใบนี้ก็มีอาการเสียแล้วก็ต้องตัดออกแล้วครับ ครับ ใบที่เราตัดแล้วนะครับ ครับ เอาลงมาไว้ในกลางร่องนะครับ นี่ครับ ใบที่เราตัดแล้ว ลงไว้กลางร่อง เพราะว่าเวลาเราหว่านปุ๋ยครับ ใบเขาจะได้ไม่ค้างอยู่ ปุ๋ยเขาจะได้ไม่ค้างอยู่บนใบกล้วยนะครับ เราต้องเอาใบกล้วยลงมาไว้ในร่องให้หมด ครับ ก็จะแต่งแบบนี้ทั้งหมดครับ หน่อเรายังไม่ไว้นะครับ กล้วยยังไม่เริ่มแทงปลีครับ นี่ครับ เฉือนหน่อออกหมดเลยครับ อันนี้เป็นกล้วย 4 เดือนกว่าแล้วครับ ยังไม่ถึง 5 เดือนครับ ครับ ใบก็ ครับ ใบไหนเสียก็จะตัดออกทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็เสียนะครับ ให้ใบไว้เยอะที่สุดครับ กล้วยเขาจะได้ต้นอ้วนต้นสมบูรณ์แล้วก็ต้นจะไม่สูงเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกล้วยที่สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ครับผม